ทำไม เกิดอะไรขึ้น เวลาครูอัดคลิปแล้วจะเป็นอย่างนี้เหรอ ค่ะนักเรียนทุกคน ไม่ได้ยินเสียงครูเหรอ เสียงครูอะ แล้วตอนนี้ตอนนี้ดียังลูก
กระตุก
อ๋อดีแล้วเนาะ
แล้วครับ
โอเคค่ะ ทีลูก ไปหยิบหนังสือภาษาพาทีกันมา
ภาษา
ขออันนี้ดีกว่า เด็กๆได้ยินเสียงครูไหมคะ
ได้ยินครับ
อ๋อได้ยินเนาะเสียงขาดหายไหมลูก
ไม่ครับ
ไม่เนาะ อ่า โอเค ให้นักเรียนไปหยิบหนังสือภาษาพาทีกันมาค่ะเด็กๆ
มาแล้วเด้อ
เราจะเรียนเรื่องรู้ไว้ได้ประโยชน์อยู่หน้าที่เท่าไหร่ลูก หนังสือครูกับนักเรียนจะไม่เหมือนกัน อยู่หน้าที่เท่าไหร่ลูก
สองร้อยสองร้อยยี่สิบสามครับ
สองร้อยยี่สิบสาม โอเคค่ะ สองร้อยยี่สิบสาม อ่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟัง นักเรียนทุกคนจะต้องปิดไมค์ เวลาที่ครูถามค่อยเปิดไมค์นะคะ นะคะ อ่ะ ตอนนี้นักเรียนได้ยินเสียงครูใช่ไหมคะ ถ้าเกิดได้ยินเสียงช่วยตอบครูหน่อยค่ะ พิมพ์ตอบก็ได้เด็กๆได้ยินเสียงครูใช่ไหมคะ อ่ะโอเคค่ะ ปิดไมค์ค่ะ โอเค วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนบท นี้เนาะ รู้ไว้ได้ประโยชน์นะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้คุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟัง นักเรียนก็ดูหนังสือตามไปด้วยนะคะ เด็กๆ เนาะ อ่ะ บทนี้กำหนดไว้เด็กผู้ใหญ่ต้องจดจำ หน้าที่เราต้องทำ ทั้งแจ้งเกิดและแจ้งตาย ห้า คำนำหน้าหญิงทั้งหลาย นางสาวแต่ผู้ชายใช้คำนายภาคภูมิใจ ฝึกเขียนคำแนะนำ คำขวัญย้ำตาสมัย รายการต่างกรอกได้ส่งนานัดก็ทำเป็น อ่ะ นักเรียนคิดว่าเรื่องนี้เขาจะพูดถึงเรื่องอะไรบ้างลูก พูดถึงเรื่องอะไรบ้างคะ อ่า มีเพื่อนตอบมาแล้ว ตอบว่าอะไรลูก หน้าที่ เรื่องอะไรอีกเขาพูดถึงเรื่องอะไร เขาบอกว่าไงทั้งแจ้งเกิดและแจ้งตาย แสดงว่าเรื่อง อ้าวธัญเรศถามว่าที่เท่าไหร่คะหน้าที่สองร้อยยี่สิบสามลูกอ่ะเรื่องนี้เขาจะพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะเขาบอกว่าทั้งแจ้งเกิดและแจ้งตายเด็กๆรู้ไหมอ่ะตอบครูหน่อยลูกทั้งแจ้งเกิดและแจ้งตายอายุครบสิบห้าการเกิดการแจ้งเกิดของคนค่ะถูกต้องค่ะหาไทยรัฐการแจ้งเกิดของคนเด็กๆเกิดมาเขาจะต้องมีการแจ้งเกิดเนาะอ่ะว่าเด็กคนนี้ชื่ออะไรเกิดวันที่เท่าไหร่ตอนเวลาเท่าไหร่พ่อกับแม่ชื่ออะไรอ่ะและแจ้งตายอันนี้เขาก็จะพูดถึงเรื่องการแจ้งตายด้วยเนาะอ่ะอายุครบสิบห้าคำนำหน้าหญิงทั้งหลายถ้าเป็นเด็กผู้หญิงยังไม่ถึงสิบห้าจะใช้คำว่าอะไรลูกนำหน้าใช้คำว่าอะไรคะใช้คำว่าอ้าเด็กหญิงเก่งมากค่ะพรพันธ์ถ้าเมื่อสิบห้าอายุครบสิบห้าปีเมื่อไหร่เราต้องไปทำบัตรประชาชนใหม่เปลี่ยนจากเด็กหญิงให้เป็นอะไรเป็นนางหรอมันยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงนางลูกแล้วจะเป็นนางสาวค่ะเก่งมากค่ะวันใหม่อ่ะจะเป็นนางสาวนะคะถ้าอายุครบสิบห้าเราต้องไปทำบัตรสาวนั่นเองนะคะอ่ะจากตอนแรกอ่ะจากตอนแรกหทัยรัตน์อายุยังไม่ถึงสิบห้าปีหทัยรัตน์ก็จะขึ้นชื่อคำหน้าจะใช้คำนำหน้าว่าเด็กหญิงหทัยรัตน์พัชชัยใช่ไหมคะแต่พอ
โอ้
ฮัลโหลว่าว่า not not อ่ะอ่ะถ้าเกิดว่าพอเสียงกระตุกขาดขาดหายหายอันนี้ได้ยินเสียงไหมลูกได้ยินเสียงกันไหมคะกระตุกอีกไหมลูกกระตุกอีกไหมลูกครับนี่คืออะไรตะวันครับนี่คือเสียงขาดหายหรือเสียงดีล่ะคะอาไทยรัฐบอกว่าได้ยินค่ะ
ครูมันกระตุก มันกระตุกครู
อ่าอ่าทุกคนมาได้ยินกันอาจจะเป็นภาพค้างไม่เป็นไรลูกเด็กๆเนาะอาจจะเป็นเพราะเน็ตของนักเรียนก็ได้นะคะอ่ะ
ครับ
ซึ่งถ้าเราอายุยังไม่ถึงสิบห้าปีใช่ไหมคะอาจจะสมมติว่าหทัยรัตน์เนี่ยอายุยังไม่ถึงสิบห้าปีหทัยรัตน์ก็จะใช้คำหน้าว่าเป็นเด็กหญิงหทัยรัตน์พัชไอใช่ไหมคะแต่เมื่อเด็กหญิงหทัยรัตน์อายุสิบห้าปีแล้วจะไม่ใช้คำว่าเด็กหญิงแล้วแต่จะใช้คำว่านางสาวหทัยรัตน์พัชไอนะคะซึ่งเราจะต้องไปทำบัตรประชาชนใหม่เนาะเด็กๆเนาะผู้ชายก็จะไม่น้อยหน้ากันจาก
นาย
ตอนแรกเด็กผู้ชาย
ครูมันกระตุกเหมือนเดิมมาครู
ก็บอกแล้วว่าได้ยินเสียงแต่ภาพกระตุกก็ไม่เป็นไรค่ะเด็กๆเนาะอ่ะ ฟังค่ะตั้งใจฟังครูนะลูกนะอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติผู้ชายอ่ะสมมุติว่าตะวันอย่างเงี้ยใช่ไหม อ่าคุณครูขอดู อ่าตะวันสมตะวันอายุไม่ถึงสิบห้าปีตะวันก็จะใช้คำว่าเด็กชายตะวันกลั่นชื่นแต่เมื่อเมื่อเด็กชายตะวันอายุสิบห้าปีไปแล้วเด็กชายตะวันก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่านายตะวันกลั่นชื่นนั่นเองนะคะเด็กๆเนาะอ่ะ แสดงว่าถ้าเกิดเราเป็นนายแล้วถ้าเราเปลี่ยนถ้าเราเป็นนายหรือเป็นนางสาวเราจงภาคภูมิใจเนาะว่าเราเริ่มเราโตเป็นสาวกันแล้วเนาะโตเป็นหนุ่มกันแล้วอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
เสียงก็
ถ้าเกิดว่าผู้หญิงแต่งงานแล้ว สมัยก่อนนะคะถ้าถ้าเกิดผู้หญิงแต่งงานเราจดทะเบียนสมรสกับผู้ชายเขาจะให้ใช้ จดทะเบียนสมรสก็จะเปลี่ยนจากนางสาวให้เป็นนางแล้วก็เปลี่ยนนามสกุลเนาะอ่ะแต่ว่าสมัยก็จะเปลี่ยนนามสกุลแบบ แบบผู้ตามผู้ชายเลยใช่ไหมคะที่เราแต่งงานกับเขาแล้วจดทะเบียนสมรสกับเขาแต่สมัยนี้
พรครับ คุณพร
คะว่าไงคะลูก
เปิดหน้าที่เท่าไหร่ครับ
เปิดหน้าที่สองร้อยยี่สิบสามค่ะลูก อ่ะแต่สมัยนี้ใช่ไหมคะสมัยนี้เปลี่ยนไปเขาให้จดทะเบียนสมรสแล้วสามารถใช้นางสาวได้และใช้นามสกุลตัวเองได้ค่ะไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้คำว่านางหรือนามสกุลแบบผู้ชายอันนี้เขาไม่ได้จำกัดแล้วนะคะเด็กๆเนาะเพราะฉะนั้นเด็กๆรู้กันไว้นะคะอันนี้เนาะอ่ะ
ของเรา
เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ปิดไมค์นะคะธนภูมิ อ่ะ ชั่วโมงสุดท้ายก่อนเลิกเรียน ขณะที่นักเรียนกำลังเรียนภาษาไทยกันอยู่อย่างสนุกสนานกับครูพิมพ์ใจ ครูสุดาทำงานอยู่ที่ห้องธุรการเดินมาบอกครูพิมพ์ใจว่าพ่อของเดือนมาขออนุญาตรับเดือนออกก่อนเวลาเพื่อพาไปโรงพยาบาลเพื่อนๆที่กำลังหัวเราะและยิ้มกันอย่างเบิกบานอยู่นั้นทำหน้าตื่นตกใจทันทีทำไมเขาตื่นตกใจล่ะ เพราะอะไรเพราะว่า เพราะว่าผู้ปกครองมาบอกใช่ไหมว่าจะต้องขอพ่อเดือนเนี่ยมาขอครูบอกว่าจะขอเดือนเนี่ยรับเดือนไปโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต่างตกใจกันอยู่แล้วว่าใครเป็นอะไรหรือเปล่าใครตายหรือเปล่าญาติของเดือนตายหรือเปล่าเป็นอะไร ไม่ไม่เป็นอะไรไม่สบายหรือเปล่าใช่ไหมคะอ่ะ เขาก็รู้สึกตกใจละอ่ะเกรงว่าญาติของเดือนคนใดคนหนึ่งเนี่ยต้องป่วยหนัก ถึงกับต้องมารับเดือนไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลแต่เอ๊ะ ทำไมเดือนไม่เห็นมีสีหน้าท่าทางเศร้าแม้แต่น้อย กลับยิ้มและกระโดดโลดเต้นอย่างดีใจเลย อ่ะ
เป็นอะไรครู
จนเพื่อนๆงง
ขี้เกียจเรียน
อ่ะทุกคนต่างเข้าใจว่าเอ๊ะเดือนขี้เกียจเรียนหรือเปล่าถึง
โทรมา
ถึงเอานักเรียนปิดไมค์นะปิดไมค์ลูกเขมนัสปิดไมค์ค่ะ อ่ะ ทุกคนก็ต่างงงทำไมอ่ะทำไมเดือนถึงกระโดดโลดเต้นดีใจเดือนไม่อยากเรียนแน่นอนเลยแต่จริงๆแล้วเขามารับไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเดือนจะต้องทำสีหน้าเศร้า อ่ะแต่เดือนทำไมกับทำท่าดีใจอ่ะ เขาบอกว่า คุณแม่ของเดือน คลอดน้องเป็นผู้ชายเดือนจึงดีใจอ่ะครูพิมพ์ใจบอกเด็กๆเนี่ยหายงงเลย ดีใจด้วยนะเดือนเพื่อนๆทุกคนบอกดีใจด้วยนะเดือนดีใจด้วยนะเดือน ไม่ต้องห่วงการบ้านของของของเดือนนะฉันจดไว้ให้อ่า รีบไปเถอะรีบไปเถอะจะได้เห็นหน้าน้องเร็วๆเสียงเพื่อนๆเนี่ยต่างแย่งกันพูดเมื่อไปถึงโรงพยาบาลก่อนที่จะเข้าไปในตึกผู้ป่วยที่แม่ของเดือนพักอยู่นั้น รักษาตัวเดือนเนี่ยเห็นกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นสมาชิกของชมรมจิตอาสามาคอยช่วยแนะนำผู้ป่วยและบริการพาไปห้องตรวจโรค ห้องจ่ายยาหรือห้องจ่ายเงิน ทันใดนั้นเดือนเหลือบไปเห็นชายสูงอายุคนหนึ่งยืนสีไวโอลีนรู้จักสีไวโอลีนไหมลูกรู้จักไวโอลีนไหมคะ
รู้จักครับ
อ่าไวโอลีนรู้จักเนาะเด็กๆจะรู้จักกันมันเป็นเครื่องดนตรีอ่าดนตรีไทยหรือดนตรีสากลลูก
รู้จักครับ
อ่าสากลเก่งมาก
สากลนะครู
สากล
ค่ะอ่ะ อยู่ที่มุมห้องโถงเลยเสียงไวโอลีนเนี่ยไพเราะมากผู้ที่มาฟังมานั่งคอยรับการรักษาพยาบาลเนี่ยนั่งฟังด้วยใบหน้าที่มีความสุข บางคนขอนั่งฟังก่อนและยังไม่ยอมกลับบ้าน พ่อของเดือนก็ไปทักทายป้ามณีซึ่งเป็นเจ้าของสวนผลไม้ในละแวกนั้น ป้ามณีเล่าให้ฟังว่าป้าเป็นสมาชิกชมรมจิตอาสาใครว่างวันไหนก็จะผลัดเปลี่ยนกันมาช่วยงานที่โรงพยาบาลตามแต่ความถนัดของแต่ละคน ป้ามณีเนี่ยมีความสุขมากที่ได้ทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม พ่อและเดือนรีบเดินไปที่ห้องพักของแม่ ทั้งนั้นที่ใจของเดือนเนี่ยอยากจะฟังเสียงไวโอลีน ที่ไพเราะนั้นต่อ แต่ด้วยความตื่นเต้นที่อยากจะเห็นหน้าน้องเร็วๆเพราะเพิ่งจะมีน้องชายคนนี้เป็นคนแรกแสดงว่าเดือนมีพี่น้องทั้งหมดกี่คน คนลูก
สองหนึ่งคน
เดือนกับน้อง
สองคนเก่งมากค่ะ
สองคน
อ่ะเป็น
คน
ผู้ชายหนึ่งและผู้หญิงหนึ่งโดยเดือนเป็น พี่คนโตและน้องชายเป็นน้องผู้ชายเนี่ยเป็นน้องของเดือนอ่ะ
น้องคนเล็ก
เมื่อไปถึงห้องก็เห็นแพทย์เข้ามาตรวจอาการของแม่ อ่ะมีพยาบาลอุ้มน้องซึ่งห่อด้วยผ้าขาว สะอาดนำมานอนในเตียงข้างๆของเตียงของแม่ทั้งพยาบาลและแพทย์เนี่ยทักทายเดือนและพ่อด้วยอัธยาศัย ไมตรีอันดีจนเดือนรู้สึกประทับใจ เดือนเข้าไปดูหน้าน้องที่นอนหลับตาพริ้มอยู่ในเตียงเด็กมองแล้วมองอีกหน้าน้องเหมือนใครหนอ ทุกคนก็ต่างจะแบบเอ๊เด็กคนนี้หน้าตาเหมือนใครเนาะอ่ะก็จะคิดหน้าตาเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่แต่อย่าไปเหมือนข้างบ้านนะลูกไม่ดีนะคะอ่ะ เขาก็พูดกันมาแม่ถามว่า ตั้งชื่อน้องว่าอะไรดีละเดือนอ่าแม่ถาม พ่อพูดว่า พ่ออนุญาตให้เดือนเนี่ยเป็นคนตั้งชื่อน้องก่อนเลยนะอ่าพ่อบอก ถ้าทุกคนถูกใจเป็นอันว่าตกลงนะพ่อพ่อพูดละอ่า เอยังไงเนี่ยฮะตะวันบอกว่าชื่อปี นะคนบอกเหมือนตู่เหมือนตู่ไม่เอาไม่เอาเราพูดกันแล้วเนาะอ่ะเราบอกแล้วว่าเราจะไม่คุยเรื่องนี้กันนะคะ เนาะก่อนตอนที่เราพูดเอ่ยชื่อคนนี้เนาะอ่ะ น้องของเดือนน่าชื่อว่าตะวันดีไหมคะวิตะวันตะวันมีชื่อตะวันโผล่ขึ้นมาด้วย อ่า เดือนออกความคิดเห็น ดีเหมือนกันนะ เป็นชื่อที่อยู่บนท้องฟ้า ทั้งนั้นแม่ชื่อดวงดาวพี่ชื่อเดือนน้องก็เลยชื่อตะวันอ่าพอพูดเสริมละ แม่ก็ชอบนะชื่อตะวันนี่แหละดีเดี๋ยวให้พ่อไปดูวันเดือนปีเกิดของน้องว่าชื่อตะวันถูกต้องตามตำราโบราณไหม แม่ถามต่อ เมื่อตั้งชื่อน้องแล้วเราก็ต้องไปแจ้งเกิดที่ว่าการกำหนดไว้ภายในสิบห้าวันนับตั้งแต่วันที่เกิดพ่อรีบบอก อ่า พ่อจะไปแจ้งเกิดให้น้องวันไหนคะ เดือนอยากจะไปด้วยจังเลยค่ะ เสียงเดือนออดอ้อน ได้สิลูกแล้วพ่อจะพาไปด้วยนะมะรืนนี้ปิดเทอมพอดีเดือนจะได้ไปในวันทำการได้ พ่อพูดด้วยความเอ็นดู หลังจากสามีของป้าจงกลเสียชีวิตไปแล้วเอ๊ะป้าจงกลมาเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยฮะเราคุยกับเดือนนี่เอ๊ะแต่ทำไมมีป้าจงกลเข้ามาแล้วล่ะอ่า ป้าจงกลก็ย้ายมาอยู่กับน้องสาวคือแม่ของเดือนอ๋อ ป้าจงกลเป็นใครลูก
พี่สาว
พี่สาวของเอาครูเป็นนักพากย์อยู่แล้ว อ่าพี่สาวของใครลูก
ของแม่เดือน แม่ของเดือน
นั่นเองซึ่งเราจะเรียกว่าอะไรลูกพี่สาวแม่เราจะเรียกว่า ป้าเก่งมากค่ะลูกอ่า
ป้า
ป้าจงกลต้องย้ายทะเบียนบ้านจากที่เก่ามาอยู่ในทะเบียนบ้านใหม่ อ่า พร้อมทั้งที่ทั้งพี่เจนจิตลูกสาวของป้าซึ่งเพิ่งมีอายุครบประชาชนอ่า ป้าจงกลและพี่เจนจิตจึงถือโอกาสนี้ไปที่ว่าการอำเภอพร้อมกับพ่อด้วยนักเรียนจำไว้นะคะถ้าเกิดว่าเราจะย้ายบ้านมาอยู่ที่ที่ใหม่เนาะเราต้องเข้าไปอยู่ในทะเบียนบ้านไปย้ายเนาะลูกเนาะตอนแรกเราต้องย้ายจากที่นั่นเพื่อจะมาเข้าสู่ทะเบียนบ้านใหม่นะคะเด็กๆเนาะ ใคร ตกใจครูคิดว่าห้องอื่นพิมพ์ว่าห้องหนึ่งพูดมากดีแท้โอ้ตกใจเลยอะหน้าที่ว่าการอำเภอพ่อในฐานะเจ้าของบ้านเนี่ยได้ไปติดต่อณทะเบียนบ้านเพื่อแจ้งเกิดให้กับน้องตะวันแสดงว่าตกลง อ่าตกลงเขาชื่อน้องตะวันอ่า พ่อเตรียมหลักฐานมาพร้อมคือทะเบียนบ้านนักเรียนรู้จักทะเบียนบ้านไหมคะ
รู้จักค่ะ
อ่าทะเบียนบ้านเป็นเล่มสีอะไรลูกสีชมพูไหม
เล่มสี
ติ๊กตอกติ๊กตอกสีอะไรลูก
เลือดหมู
สีเขียว
สีน้ำเงิน
สีอะไรลูก
สีน้ำเงิน
สีเลือดหมู
สีเลือดหมู
สีน้ำเงิน
บ้านใครเนี่ยสีเลือดหมูลูก
สีน้ำเงิน
อ่าสีนั่นเองหรือสีน้ำเงินนะ
สีน้ำเงิน
สีเลือดหมู
คะเด็กๆเนาะ อ่ะ
ฮะใครบอกสีเลือดหมู
บัตรประจำตัวประชาชนของพ่อและหนังสือรับรองการเกิดของน้องตะวันจากโรงพยาบาลเมื่อยื่นเอกสารต่อนายทะเบียนแล้วนายทะเบียนก็มอบสูติบัตรของน้องตะวันให้พร้อมทั้งเพิ่มชื่อในทะเบียนบ้านด้วย จากนั้นก็ทำเรื่องการย้ายเข้าไปให้ป้าจงกลและพี่เจนจิตนั่นเอง ป้าจงพาพี่เจนจิตเนี่ยไปทำบัตรประชาชนประประจำตัวประชาชนใหม่เนาะเพราะว่าพี่เจนจิตเนี่ยอายุครบเท่าไหร่ลูก
สิบห้าปี
อ่าสิบห้าปีพี่เจนจิตจึงได้เป็นนางสาวหรือนางหรือนายลูก นางสาวนะคะ
นางสาว
นางสาวค่ะ
อ่ะพี่เจนเนาะอ่า ที่จะได้ทำบัตรประชาชน เป็นครั้งแรกแต่สมัยนี้บัตรประชาชน บัตรประชาชนเราทำตั้งแต่อายุเท่าไหร่ลูก
เจ็ดปี
หรือเจ็ดขวบนั่นเองนะคะสมัยนี้เราจึงบัตรประจำตัวประชาชนเจ็ดขวบนั่นเองเนาะเด็กๆเนาะอ่ะ แต่ว่าของพี่เจนจิตเขาเพิ่งทำครั้งแรกเขาก็เลยตื่นเต้นของธรรมดาเนาะเดี๋ยวต้องไปยืนถ่ายรูปไปถ่ายรูปต้องยืนตัวตรงใช่เด็กๆก็เคยยืนเคยไปถ่ายกันแล้วเด็กๆเนาะเขาเออหรือคนที่อยู่ข้างในนั้นเขาก็จะบอกว่ายืนตัวตรงมือแนบลำตัว แล้วเราจะยิ้มยิ้มไม่ได้ด้วยเนาะเขาให้เราทำหน้านิ่งๆเนาะเด็กๆเนาะอ่ะ เดือนเนี่ยอยากมีบัตรเหมือนพี่เจนจิตบ้างพี่เจนจิตบอกว่าเดือนอายุถึงสิบห้าปีเลยอ่ะอ่ะยังทำบัตรประจำตัวประชาชนไม่ได้ถ้าเกิดว่าเดือนมาอยู่สมัยนี้เนาะมาอ่ะแสดงว่าเดือนนี้ล้าสมัยมากไปอยู่ในไปอยู่สมัยก่อนนู้นเลยที่เจ็ดปียังไม่มีสมัยครูเจ็ดปีก็ยังไม่มีนะ ครูต้องรออายุครบสิบห้าปีถึงจะต้องทำบัตรได้ครูรู้สึกตื่นเต้นมากกับการที่จะต้องไปถ่ายรูป เออแต่สมัยนี้เด็กๆเจ็ดปีก็ได้ทำแล้วเออเด็กๆก็จะไม่ตื่นเต้นแล้วกับเจ็ดปีเจ็ดปีนักเรียนทำแล้วสิบห้าปีก็แค่ไปถ่ายรูปใหม่แล้วก็ไปเป็นนางสาวเนาะเด็กๆก็จะน่าเปลี่ยนไปจากเจ็ดปีหน้าบัตรให้คุณครูคุณครูบอกว่านักเรียนคะคุณครูขอบัตรประชาชนหน่อยค่ะหน้านักเรียนก็จะเปลี่ยนไปละอุ้ยทำไมอ่ะพอ พอสิบพอห้าปีนี่เหรอหน้าเด็ก นักเรียนลูกไม่พิมพ์เล่นกันนะคะ เมื่อนักเรียนพิมพ์เล่นกันคุณครูก็คิดว่านักเรียนตอบหรือถามอะไรคุณครูเนาะเพราะฉะนั้นเราจะไม่พิมพ์เล่นกันนะเอาไว้เวลาที่พิมพ์แล้วถามคุณครูดีกว่าเนาะคะคุณครูรอถามนักเรียนเนาะเด็กๆเนาะเราจะไม่พิมพ์เล่นกันนะคะอ่ะ เจ้าหน้าที่เนี่ยพาพี่เจนจิตไปถ่ายรูปและใช้เวลารออีกไม่นานพี่เจนจิตก็ได้ประจำตัวประชาชนมายืมาชื่นชมแล้วจะสวยเปล่าหรือจะขี้เหร่เนาะอ่ะส่วนสูงชั้นเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะบอกความสูงด้วยใช่ไหมในบัตรประจำตัวประชาชนอ่ะ ชโยชโยตอนนี้พี่ได้ใช้คำนำหน้าชื่อว่า นางสาวแล้วนะ แถมยังมีบัตรประจำตัวประชาชนใบแรกในชีวิตอีกด้วย พี่จันจิตหันมาพูดกับเดือน เร็วจังเลยค่ะแป๊บเดียวก็ได้แล้ว อ่า เดือนพูด เดี๋ยวนี้ทางราชการเขาพัฒนาขึ้นมากเลยนะ เราใช้เวลามาติดต่อไม่นานเลยก็ได้เอกสารทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว พอบอก สมัยป้ายังสาวนะ จะติดต่อทำอะไรกับทางราชการเนี่ย ต้องเสียเวลาเป็นวันๆเชียวล่ะ ป้าทองกลหันมาบอกเดือน เดือนได้ความรู้อะไรมากมาย ทั้งโรงทั้งที่โรงพยาบาลและที่ว่าการอำเภอ ได้เห็นผู้คนมาติดต่อกับเจ้าหน้าที่ที่ว่าการอำเภอหลายเรื่อง ทั้งเรื่องการตาย การเกิด การย้ายที่อยู่ เอาเข้าไป นกพิราบเข้ามาอาศัยอยู่ในห้องห้าทับสามแล้ว ตายแล้ว แป๊บนึงนะคุณครูขอไล่ก่อนนะลูกนะ
คนละเรื่องกันเหรอ
ไปเลย
นึกว่าเรื่องเดียวกันซะอีก
ไปเลย ไปเออออกแล้ว
โดนไล่นกพิราบแล้ว
ตายแล้ว นกพิราบเข้ามาอยู่ห้าทับสามแล้ว
ไม้อย่างยาว
อ่า นกบุกลุก อ่า ต่อไปนะคะ การนำบัตรประจำตัวประชาชนล้วนเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเป็นอยู่ในชีวิตของคนเราทั้งนั้นเลย เดือนจึงได้ความคิดที่จะนำความรู้เหล่านี้ไปเรียบเรียงเขียนเรื่องส่งครูพิมพ์ใจในหัวข้อรู้ไว้ได้ประโยชน์ ตอนปิดภาคตอนเปิดภาคเรียน แล้วเพื่อนๆคนอื่นคิดหัวข้อได้หรือยังหนอ อ่า จบแล้วค่ะเรื่องนี้ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ
ได้ความรู้เยอะเลยค่ะ
อ่าได้ความรู้เยอะเลยเนาะเดี๋ยวหนูก็ต้องไปที่ว่าการอำเภอเนาะเมื่อหนูอายุสิบห้าปีไปทำบัตรใหม่ ตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่กันแล้วล่ะ
สิบเอ็ด
บาง
เพิ่งจะสิบเอ็ด
ค่ะ
ปี
เองนะครับ
สิบปีสิบเอ็ดปีสิบสองปีก็อีกไม่นานเนาะอ่ะเนาะ
อีกเก้าเดือน
อ่ะ เรามาดูตรงนี้กันเด็กๆอ่าฮัทไทยแล้วบอกสิบย่างสิบเอ็ดก็ยังมีเวลาอยู่นะคะอ้าวเราดูอ่านเสริม อ่านเสริมนะคะ เกิดแล้วต้องมีชื่อ ซึ่งคุณครู เคยให้เด็กห้องหนึ่งให้นักเรียนห้องหนึ่งเนาะที่มาเรียนเนี่ย ไปดูชื่อตัวเองกันเนาะเรามาดูกันค่ะ ปัจจุบันเนี่ยการนำคลอดเป็นหน้าที่ของสูติ สูติแพทย์ทั้งชายและหญิงสูติแพทย์หมายถึงอะไร หมายถึงหมอนั่นเอง หมอผู้ชายหมอผู้หญิง เขาถึงเรียกว่าสูตินะคะ หมอทำคลอดหรือหมอผ่าเขาก็เรียกสูติกันทั้งนั้นนะเด็กๆเนาะ แต่สมัยก่อนเนี่ยเป็นหน้าที่ของหมอตำแย สมัยก่อนเขาเรียกหมอตำแย ซึ่งหมอตำแยเขาจะมาทำคลอดที่บ้าน แต่สมัยนี้เราจะไปทำคลอดหรือไปผ่าที่โรงพยาบาล เขาจึงเรียกว่าสูตินั่นเองนะคะ
เอาอันนี้มาเขียน
หมอตำแยที่เป็นหญิงเท่านั้น หมอตำแยสมัยก่อนจะไม่มีผู้ชายนะคะ จะมีแต่ผู้หญิงเท่านั้น แต่สมัยนี้มีทั้งผู้ชายและผู้หญิงเป็นหมอทำคลอดได้ค่ะอ่าใช่แล้วหมอพดุงครรภ์หมอพดุงครรภ์คือคำสุภาพเก่งมากพรพันธ์ที่ยังจำได้อ่ะ ซึ่งไปหมอตำแยเขาไปให้บริการทางบ้านตามบ้านเลยเมื่อคลอดแล้วแม่ของเด็กจะต้องอยู่ไฟแต่สมัยนี้เขาไม่ต้องอยู่ไฟแล้วเนาะ เพื่อให้มดลูกเนี่ยเข้าอู่เร็วทำอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสาม สัปดาห์ ช่วงนี้ต้องบำรุงแม่ให้แม่เนี่ยมีน้ำนมโดยรับประทานอาหารเช่นแกงเลียงหัวปลีและงดอาหารแสลงตามความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นทำไมเขาถึงให้เด็กๆได้กินนมแม่ เพราะนมแม่จะเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับนักเรียนโรคภัยไข้เจ็บจะไม่ค่อยมาหาเด็กๆที่ได้กินนมแม่จะมีภูมิภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะเด็กๆเนาะอ่ะเพราะฉะนั้น ใช่ละค่ะน้ำขิงก็ช่วยได้ผัดขิงก็ช่วยได้นะคะทำให้มีน้ำนมเนาะอ่ะนักเรียนลองดูซิว่านักเรียนได้กินนมแม่หรือเปล่าเนาะอ่ะ เมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องมีการตั้งชื่อนะคะไม่มีใครที่ไม่มีการตั้งชื่อเด็ดขาดนะคะอ่ะ การตั้งชื่อจึงมีมายาวนานมากแต่ละสมัยชื่อของคนไทยมีพยางค์เพิ่มขึ้นและตั้งชื่อให้แปลกใหม่สมัยก่อนนะมีชื่อแค่พยางค์เดียวไอ้ดำไอ้แดงอีแดงอย่างเงี้ย ไอ้ขาว แต่สมัยนี้เขาเพิ่มมาเป็นสองพยางค์สามพยางค์สี่พยางค์แล้วเนาะอ่ะ สมัยก่อนชื่อชื่อจริงก็จะเป็นพยางค์เดียวก็มีสองพยางค์สมสมชายสมหมายใช่ไหมลูกแต่สมัยนี้ชื่อของเราคนเราก็จะ
ปองสมศักดิ์
มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นเนาะคะอ่ะ ซึ่งซึ่งชื่อของคนเรา พ่อกับแม่จะตั้งชื่อให้จะต้องโอ้โหบางคนเนี่ยบ้าดาราผู้ปกครองก็จะแบบชอบดาราคนนี้ก็จะตั้งชื่อให้ลูกเป็นชื่อคนนั้นชื่อคนนี้ใช่ไหมคะอ่ะซึ่งสมัยนี้อาจจะมีคนตั้งชื่อละลิซ่าใช่ไหมคะเพราะพ่อกับแม่ปลื้มลิซ่าก็เลยตั้งชื่อให้ลูกว่าลิซ่าใช่ไหมคะอ่ะ ซึ่งชื่อของคนเราก็จะมีความ หมายเหมือนกันเนาะเด็กๆเนาะอ่ะสาเหตุมาจากมีคนจำนวนมากขึ้นทำให้เรามีชื่อซ้ำๆกันในห้องอ่ะสังเกตคุณครูถามนักเรียนในห้องเนาะการตั้งชื่อจริงอ่ะ ชื่อจริงในห้องของคุณของคุณครูนะห้าสามจะมีคนชื่อซ้ำอยู่สองคน มีธน ธนภูมิอุปคุตกับธนภูมิ ธนภูมิอะไรธนภูมิสุภาพนะคะเขาก็จะมีชื่อซ้ำกันเนาะซึ่งบางคนชื่อเล่นก็ซ้ำกันอีกมีชื่อแก้มในห้องครูเนี่ยมีชื่อแก้มอยู่สองสามคนเออสองคนเท่าที่มาตอนนี้มีสองคนชื่อแก้มซึ่งคุณครูก็ยังไม่รู้ว่าจะมีแก้มมาอีกหรือเปล่าเนาะซึ่งชื่อมันก็เลยซ้ำกันนะเด็กครูก็เลยชื่อให้ว่าแก้มใหญ่กับแก้มเล็กเนาะอ่ะ อ่ะในห้องของห้องหนึ่งก็จะมีแก้มอยู่สองคนอ่ะซึ่งบางทีการตั้งชื่อเขาก็จะตั้งชื่อซ้ำกันมีชื่อซ้ำกันเนาะอ่ะหทัยรัตน์บอกว่าชื่ออิสลามว่ามีอีกชื่อไม่ใช่ชื่ออิสลามชื่อว่าต้นหอมแสดงว่าหทัยรัตน์มีชื่อสองชื่อเลยเนาะตะวันผมกั๊กเลขเก้าเลขมงคลเลยชื่อกั๊กเก้าอ๋อ อ่ะครูได้ ในสมัยก่อนเราจะนิยมให้พระหรือผู้ที่เคารพเป็นผู้ที่ตั้งชื่อเป็นสิริมงคลโดยการเลือกใช้พยาพยัญชนะสระของวันเกิดตามตำราโหราศาสตร์ซึ่งเขาจะพูดกันว่าคนเด็กที่เกิดวันจันทร์จะไม่มีสระเนาะอ่ะเขาจะไม่ให้สระปรากฏอยู่ในชื่อนั่นเองนะคะซึ่งมันมีตามความเชื่ออะไรเยอะแยะบางคนก็ไม่ถือเขาก็ตั้งเองเลยนะคะก็มีเนาะเด็กๆเนาะอ่ะแต่ชื่อของเราจะต้องมีความหมายนะคะพระราชบัญญัติชื่อบุคคลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า เนี่ยระบุไว้ว่าบุคคลสัญชาติไทยต้องมีชื่อตัวและชื่อสกุลและอาจมีชื่อรองด้วยก็ได้แต่ของเราเนี่ยจะไม่มีชื่อรองเราจะมีแค่ชื่อกับชื่อนามสกุลนั่นเองชื่อตัวก็คือเหมือนครูเนี่ยครูชื่อตัวก็คือชื่อปิยพรนามสกุลของชื่อสกุลนะคะโดยเขาได้อธิบายความหมายไว้ว่าชื่อตัวจะหมายชื่อหมายถึงชื่อประจำบุคคลเลยชื่อรองจะเป็นชื่อประจะประกอบถัดจากชื่อตัวนั่นเองซึ่งคุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนต้องมีชื่อตัวแต่ชื่อรองมักจะไม่มีนะคะแล้วก็มีชื่อสกุลชื่อสกุลจะหมายถึงชื่อประจำวงสกุลนั่นเองนะคะซึ่งวงชื่อซึ่งชื่อสกุลก็หมายถึงนามสกุลของเรานั่นเองนะคะเด็กๆอ่ะแล้วก็หนึ่งนะคะต้องไม่พ้องหรือมุ่งหมายให้คล้ายกับพระปรมาภิไธยนะคะหรือพระนามของพระราชินีพระราชทินาพระราชทินานามนะคะซึ่งชื่อของเราจะไม่ไปเอ่อมีความหมายหรือเอ่อชื่อเขาจะชื่อของเราจะไม่ไปคล้องกับในหลวงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นการตั้งชื่อเราจะหลีกเลี่ยงกันตรงนี้นะคะเด็กๆสองค่ะต้องไม่เป็นคำหยาบคายหรือมีความหมายหยาบคาย